จากอะไรต่อไป นี่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ซีเรียสกับเรื่องเส้นภาษาอังกฤษมากไม่รู้ทำไม กลับหอ
ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่หน้า lift ตึกนิเทศศาสตร์คอมเพล็กซ์ซึ่งมีนักศึกษามาใช้โดยไม่ต่อแถวทำให้เกิดความล่าช้าในการ ให้บริการค่ะ
ในชั่วโมงเร่งรีบก่อนเข้าเรียนของนักศึกษา มีการใช้ lift กันเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดความวุ่นวาย โดยมีนักศึกษาได้พูดถึงการใช้ lift ในช่วงเวลาเร่งด่วน
คืออย่างเวลาที่เราต้องใช้ lift อะค่ะตอนที่เราจะต้องขึ้นไปเรียนคือบางครั้งเรามาเราต่อแถวแล้วอะค่ะแถวที่เราคิดว่าเป็นแถวใช่ไหมคะเราก็ต่อแถวแล้วแต่ว่าคือพอมันมีคนเข้ามาแทรกแทรกแทรกกันเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะคนที่แบบต่อแถวมันก็จะไม่ได้ขึ้นสักทีเพราะว่ามันมีคนที่แบบแอบเข้าอะค่ะแบบพอ lift เปิดปุ๊บก็คือกรูกันเข้าไปทำให้การต่อแถวคือเหมือน ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรอะค่ะ มาทำให้เราขึ้นไปเรียนไม่ทันทั้งๆที่เรามาก่อนเวลาแล้วแต่แค่เรื่องการรอ lift มันทำให้เราเข้าไปเรียนไม่ทันนะคะ
แต่นักศึกษาบางคนกลับใช้บันไดหนีไฟเป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อให้สามารถเข้าเรียนได้เร็วขึ้น สุดท้ายแล้ว หากไม่อยากเข้าเรียนสาย ควรมาก่อนเวลาเรียนเพิ่มขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดตามมา